ไพริดาเบนเป็นสารกำจัดไรศัตรูพืชที่มีประสิทธิภาพสูง มีองค์ประกอบอะไรบ้าง ซึ่งมีชื่อทางเคมีมีชื่อว่า
two tert butyl five four tert butyl benzyl thio four chloro three two H pyridazinone.
สูตรโมเลกุลของไพริดาเบนมี ซี สิบเก้า เอช ยี่สิบห้า ซี แอล เอ็น สอง โอ เอส ซึ่งนั่นก็มีคาร์บอน สิบเก้า อะตอม มีไฮโดรเจน ยี่สิบห้า อะตอม คลอรีน หนึ่ง อะตอม ไนโตรเจน สอง อะตอม ออกซิเจน หนึ่ง อะตอม กำมะถันและซัลเฟอร์ อย่างละ หนึ่ง อะตอม กลุ่มสารเคมีของไพริดาเบนจะเป็นกลุ่มสารไพริดาซิโนน ซึ่งเป็นกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด เอ ตามการจัดกลุ่มของ ไอ อาร์ เอ ซี สารกลุ่มนี้จะเข้าไปยับยั้งการขนส่งของอิเล็กตรอนในกระบวนการหายใจระดับเซลล์ของไร การยับยั้งนี้จะทำให้กระบวนการสร้างพลังงานหยุดชะงักลง ส่งผลให้ไรและแมลงขาดพลังงานเป็นอัมพาตและก็ตายอย่างรวดเร็ว คุณสมบัติเด่นของไพริดาเบนนะครับ หนึ่ง ไม่ดูดซึม ไม่เคลื่อนย้ายในพืช ออกฤทธิ์ทางสัมผัสและกินตาย สอง ออกฤทธิ์เร็ว สามารถทำให้ไรเป็นอัมพาตใช้เวลาประมาณเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น สาม ออกฤทธิ์ครอบคลุมพืชได้ทุกระยะ สามารถกำจัดไรได้ทั้งระยะไข่ ตัวอ่อนและตัวเต็มวัย โดยเฉพาะระยะตัวอ่อนจะกำจัดได้ดี สี่ มีฤทธิ์คงทน มีฤทธิ์คงค้างบนใบพืชได้นานพอสมควร ช่วยให้การป้องกันกำจัดศัตรูพืชมีระยะเวลายาวนานขึ้น ห้า เป็นยาเย็น สามารถใช้ได้ทุกช่วงการเจริญเติบโตของพืช ไม่ทำลายช่วงดอก หก ไพริดาเบนไม่ได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิ สามารถใช้ได้ทั้งสภาพอากาศร้อนและอากาศเย็น ไพริดาเบนสามารถกำจัดไรหลากหลายสายพันธุ์ เช่น ไรแดงแอฟริกัน ไรแมงมุม ไรขาวพริก ไรสนิมส้ม ไรกำมะหยี่ ไรสี่ขา ไพริดาเบนยังสามารถใช้กับพืชหลากหลายชนิดที่ไรเข้าไปทำลาย เช่นพืชตระกูลส้ม เช่นส้ม มะนาว ส้มโอ ไม้ผลทั่วไป เช่น ทุเรียน มะม่วง แอปเปิ้ล สาลี่ หรือว่าจะเป็นพืชผักสวนครัว เช่นพริก แตงกวา มะเขือเทศ พืชไร่ ข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง และไม้ดอกไม้ประดับ ข้อควรระวังนะครับ ไพริดาเบนเนี่ยจะเป็นสารที่มีพิษต่ำนะครับ ซึ่งเราสังเกตได้จากฉลากที่เราซื้อมา ซึ่งไพริดาเบนเนี่ยจะมีฉลากเป็นสีเหลือง เมื่อใช้ไพริดาเบนในการกำจัดไรไปประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ควรสลับกลุ่มยาเพื่อป้องกันการดื้อยาของไรนะครับ การสลับกลุ่มยาเนี่ยควรใช้กลุ่มการกำจัดไรเนี่ยในกลุ่มเดียวกัน แต่มีฤทธิ์ที่แตกต่างกันออกไป เมื่อใช้ไพริดาเบนไปนะครับ ควรเว้นระยะเวลาก่อนการเก็บเกี่ยวประมาณ สิบห้า วันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง และก็ผู้บริโภค บางครั้งเราสามารถผสมสารกำจัดแมลงสารอื่นๆได้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและก็ช่วยลดในการดื้อยา เช่นไพริดาเบนผสมกับไพริพ็อกซิเฟน หรือไพริดาเบนผสมกับอะบาเมกตินได้เช่นกันนะครับ และที่สำคัญเราควรใช้สารจับใบที่มีคุณภาพสูงไปร่วมกับไพริดาเบนด้วยนะครับ เพื่อในการที่จะกระจายเข้าไปสู่ใบพืช และก็สามารถป้องกันกำจัดศัตรู